สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมนภา ชาแนลนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ออกมาจากห้องทรายหน่อยครับ เคลียร์โทรศัพท์อยู่นะครับ นั่งเคลียร์โทรศัพท์ดูเพจ ดู สารพัดครับข้อความเพื่อนๆส่งมานะครับ ส่งมาถามส่งมาทักทายนะครับมาอยู่ลำปลายมาศนานๆเป็นยังไงบ้าง ครับก็มีผู้ป่วยเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับแต่ยัง ไม่ลงมายังไม่ออกจากรถนะครับ เมื่อออกจากรถตอนนี้ผมก็ออกมานั่งอยู่ หน้าห้องพักนะครับ ก็ยังเงียบสงบอยู่นะครับผมยังบรรยากาศยังเงียบนะครับ อากาศยังเงียบสงบ มองไปก็จะเห็นสวนผักเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งนะครับ ผักก็เก็บขายไปบ้างแล้วนะครับ เก็บขายไปบ้างแล้วครับ ก็เหลือ ไม่เยอะครับเหลือไม่เยอะ จนที่จะพอขายได้ครับเหลือไม่เยอะนะครับ เหลือไม่เยอะครับผม จะเหลือขึ้นช่ายนะครับ ขึ้นช่าย เป็นภูมิใหญ่ๆนะครับ เป็นขึ้นช่ายนะครับที่มองเห็น อันนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ พี่ๆทีมงานของเราก็เตรียมพร้อมนะครับ เอกสารต่างๆนะครับไว้กรอกประวัติผู้ป่วย ใบควบคุมอาหารนะครับ นี่ ใบควบคุมอาหารนะครับ ใบทำประวัติ เครื่องวัดความดันครับ แล้วก็ เครื่องตรวจ ATK นะครับ มีครบครับผม ไปสำหรับผู้ป่วยที่จะเข้ามาวันนี้นะครับจะได้ทำประวัติกันนะครับ จะได้ทำประวัติกัน มาวันที่เท่าไหร่นะครับเป็นอะไรนะครับ อายุเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ ทำงานอะไรอาชีพอะไรนะครับ ก็จะทำประวัติไว้นะครับ ก็จะทำประวัติไว้ เหมือนโรงพยาบาลเลยนะครับคล้ายๆกัน วันนี้ก็จะครึ้มๆหน่อยครับบรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อยโอ้นึกว่าใครครับ คุณพ่อนี่เองครับ โอ้ สวัสดีครับผมมาแต่ผู้ใด โอ้ยมาแต่เช้าแต่มื้อนี้ มาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้าก็เพื่อสิไปฮอด
ก็สิไปฮอด
ใช้เวลา
ใช้เวลา พ่ออยู่ไสนะ
อยู่สูงเนิน
โอ้
ฟากโคราชไป
เพื่อเราออกมาแต่เช้าวันนี้นี่
6 โมง 20
6 โมง 20 โอ้ แต่ผมตื่นตัวนี้ นี่ก็ 2 โมงแล้วนี่
2 โมงครึ่งเลย
2 โมงครึ่งเลย ปาด ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงหมดเลย อำเภอสูงเนิน
ขนาดมาเรื่อยๆ นะ
ไปกลับ พ่อมาจาก มาเที่ยวนี้เที่ยวเท่าใดแล้วนะ สาม
ครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่ อ๋อ
มื้อนั้นมาวันเสาร์ อาทิตย์
ครับ
แล้วก็จันทร์ วันนี้ก็เว้นมา 2 มื้อ อังคาร พุธ พฤหัส มา วันนี้ก็วันอาทิตย์อีกเที่ยหนึ่ง
ตัวพ่อเป็นหยังนะ
กระดูกทับเส้น
อ๋อ เป็นเส้นในบ่ เส้นธรรมดา
ทีละ เส้นก้นกบ มันปวดร้าวลงขา
เส้นในเหรอวะนี่ แล้ว
ขาปลายตีน ปลายมือ ปลายมือหายแล้วบัดนี้ ปลายตีนก็เหลืออยู่ประมาณ 2 นิ้ว
เส้นบ่ทันออก
เส้นบ่ทันออก มันเหลืออยู่หน่อยนึง เห็นแล้วบอกอยู่
โอ้ บ่แน่แล้ว มื้อนี้แหละครับ
ให้มันออกให้จะได้ว่า
บ่แน่ก็สิมื้อนี้ละ มื้อนี้ละ มื้อนี้ละ ไม่แน่ก็จะวันนี้นะครับ บ่ทันมีผู้ใดมาดอก มีพ่อละมาคนแรกเด้นี่ ผมออกมานั่งเล่นอยู่
มีคนนอนอยู่นี่บ่ล่ะ
มีอยู่ครับข้างใน ครับ สี่ห้าคนนั่นแหละ เพิ่นก็ โอ้ย สาหัสเติบ
หนักๆ ทั้งนั้น
ครับ กระดูกหนีบเส้นสะโพกเคลื่อนจั่งซั้น ครับ มีผู้ชาย
มานอนตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ
ครับ เมื่อวานนี่ครับ มีผู้ชายสามสี่คนแล้วก็เฒ่าแม่ผู้หนึ่ง เป็นกระดูกหนีบเส้น แล้วก็เพิ่นงอเข่าบ่ได้ครับ
เออ
งอเข่าบ่ได้
นวดได้แล้ว แล้วก็เริ่มดีขึ้นแล้วว่ะ
ครับผม ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น ดีขึ้น แต่ว่าอีก ถ้าพ่อนะ ถ้าพ่อที่ใส่ไม้เท้า คือได้อยู่อีกโดนอยู่ดอก เพิ่นว่า หมอที่ผ่าตัดเพิ่นนั่นน่ะ
เออ
เป็นอยู่อันสะโพก ไปผ่าตัดอยู่หลังมันนะ
เออ
ลูกชายเพิ่นเลยบ่ให้ผ่าตัด
บ่ให้ผ่า
บ่ให้ผ่า เป็นอยู่ดาก ไปผ่าอยู่หลัง เพิ่นไปผ่าจั่งใด มันคนละหม่อง
เอ้า
คนเจ็บอยู่ก้นพุ้นเนาะ อยู่ผ่าอยู่หลัง หมอว่าเป็นอันหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทว่าซั่น มันบ่แม่นซั่นแหล้ว
แต่วันนี้หมอมาจับเพิ่นว่าไงกัน
สะโพกเคลื่อนครับ
สะโพกเคลื่อน
มันหลุดโบก
อ๋อ
มันหลุดโบก
มันเลยให้ปวดร้าว
ครับ มันหลุด สะโพกมันหลุด สะโพกหลุด ดีแต่เพิ่นบ่ตัดสินใจผ่าพุ้นนะ
ถ้าผ่า
เสียศูนย์เลยครับ
เสียศูนย์
เสียศูนย์เลย ลูกชายเพิ่นนะ ไม่ต้องผ่าหรอกพ่อ เพิ่นตัดสินใจบ่ให้พ่อพา
ลองหาหมอเส้นหมอเอ็นมึงก่อน
ครับเพิ่นเลยพาพ่อเพิ่นมานี่
บ่แม่นไปหลายหม่องเลยหรือผมว่า
ก็สิคือว่านะครับคนเจ็บเนาะ ก็สิไปหลายหม้อง
อยากเสาะแสวงหาไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ คนเจ็บคนปวดครับ อาจสิไปมาหลายหม้องคือว่า อยู่ในห้องคือกันเดี๋ยวเพิ่นหน่อยฟังอยู่ ไปมาหลายหม้องหลายบ่อนนะครับ
ว่าแต่หม่องใดดีก็ไปหมด
ครับหม้องใดดีก็ไปหมดครับผม
หม่องใดมันสิถูกลองเบิ่ง
แม่น
ยังว่าดีมาหม่องเดียวตกเลยนะว่า
นี่ ผมยัง มาหม้องเดียวจอดเลยผม
เออแต่ยังว่ามาพ้อหม่องเดียวตอนแรกว่าที่พุ่นเด้ว่าสิไป พุ่นสกลพุ่นน่ะ
เอานะ
เออ
คนอยู่สกลว่าอยากมาพี่บัดเนี่ย
อืม ก็เลยลองมาใกล้ๆบ้านเฮาเบิ่งก่อนนะ
แต่ว่า อยู่สกลเพิ่นว่าคักคือกันเดะ
เออ
ได้ยินหลายคนอยู่
เออ
ว่าสกลนครนี่ก็ดีเหมือนกัน
แต่ว่าบางคนก็หายบางคนก็ยังว่าล่ะเฮาก็บ่รู้นำเขาเนาะ
ครับ ครับแต่คนสกลก็ว่าอยู่แถวบ้านก็มีให้เลือกมาทางนี้ก่อนว่าซั่น
เออ
มาทางนี้มาทางนี้ก็หายจ้อยบัดนี้
อืม
ถึกซบจังหวะ ที่เพิ่นออกไป หว่าง 3-4 มื้อเพิ่นก็ว่าสิขึ้นไปสกลคือกัน
อืม
จะไปสกลนคร ก็เลยว่า มาเจออยู่ใกล้บ้าน เจ้าของก็เลยมา
เบิ่งจังพ่อใหญ่นั่นที่มาผมมาหลังผมหน่อยนึงเนาะ
ครับ
ที่ว่าย่างจากหัวเขาย่าง
นั่นแหล้ว
บ่น่าเชื่อเด้ ย่างจากหัวเขาย่างขยึกขยึก
เออ อืม
นวดสองเที่ยแล่นได้เลยว่าแม่โอ้
ไปอัดลาดดิ
เออ ผู้เมียก็แฮงอยู่ไกลพุ่นอยู่
แม่น
ไอ้
ภาคใต้พุ่น
พุ่นแหละอยู่ไอ้ภูเก็ตพุ่นน่ะ
ครับ
ก็ลางานมาได้ก็พามา
เพิ่นมาอยู่ตัวพ่อเมื่อวานนี่
เตมาเต
มาแต่ว่าคุณหมอเพิ่นว่า อันเพิ่นยังระบมอยู่
มันยังบีบบ่ได้
ครับมันยังบีบบ่ได้
มันซ้ำหลายมันเจ็บหนัก
ครับ แม่น ว่ามันเข้ารักษาสามเทื่อแล้วเนาะ
อืม
ทีนี้เพิ่น
ก็สามเทื่อพร้อมกันนั่นแหละ
สามเทื่อเพิ่นก็
บัดนี้มันสิซ้ำเติม
อาการเพิ่นก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าหมอก็นัดมาเช็กระยะแต่ทีนี้ เพิ่นอยากหายแล้ววะ
อืมโอ้ยอยากหายก็บ่ว่าแต่ผู้ใดแล้วอยากหาย
ครับ ครับเพิ่นก็เลยมาก่อนทีนี้
อืม
มาก่อนหมอเพิ่นก็บ่จับให้เพราะว่ามันระบมจับบ่ได้
จับไปก็สิเจ็บไปหนาแต่มัน
เพิ่นก็ ครับเพิ่นก็ เตรียมเสื้อผ้ามาอย่างดีเดะ
เออมันสิมานอนนะ
ครับกะว่ามานอนรอเลยพักเลยนะครับแต่ว่าหมอเพิ่นก็ว่า
เรายังว่าอยู่บ่ไกลดอกหว่า
บ่ไกลครับบ่ไกล
อืมอำเภอนั่นเห็นแล้วบอกอยู่
ครับ ครับ บ่ไกล เพิ่นก็เลยกลับก่อน เพราะว่าจังมาใหม่ ที่จริงถ้าจำบ่ผิดเพิ่นว่า หมอเพิ่นว่าวันเสาร์หน้านะครับ มา เลย ก็เลยให้กลับไปก่อน โอ้ย แต่แดดออก ไปซื้อผักไปกินเด้อพ่อเด้อ
ว่าสิซื้อไปกินอยู่มื้อนั้น มื้อเอา
งามจนน่ะผักกัน
เหลือแต่ต้นที่ซื้อไปปลูก
พี่มันมีที่ที่เขามารับรถไปล้างด้วยนะ สนใจไหม เขามารับถึงที่เลย มีเบอร์เขาอยู่ 100 กว่าบาทเอง 160 100 ไม่เกิน 180
สนใจอยู่ สนใจอยู่
ค่ะ เดี๋ยวค่อยไอ้นั่นเนาะ พี่บอกได้เลยนะคะ อยากล้างวันไหน เพราะว่าถ้าล้างตอนนี้มันก็จะหล่นใส่เหมือนเดิม
แล้วเอาเย็นบ่ายๆ ดีกว่า
ได้ค่ะ ได้ แล้วก็เอาไปจอดตรงนู้นได้เลยนะ
พอพรุ่งนี้ได้กลับ
มันน่าจะมีที่จอดมุมนั้นอยู่
จอดตรงโรงไข่เลย
ตรงโรงไข่นะคะ
ไม่เช็ดนะ
ไม่ต้องเช็ดค่ะ โอ้ย เดี๋ยว ระวังเดี๋ยวเส้นเข้าอีก <laughs> เยี่ยมตัวระวัง
เดี๋ยวให้เขามารับดีกว่า ให้เด็กมารับให้ แล้วก็นู่นเนี่ยเขาไปจอดข้างใน ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไร
ฝุ่นไม่เลย มันใบไม้มันลง
ใบไม้มันลงอะเต็มรถเลย ใบไม้ร่วง ไม้ร่วงเต็มเลย